ซาวมิลานรุ่นใหม่นะครับ
จาก Wi-Fi มาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ Wi-Fi ได้เลยครับบลูทูธก็ได้
อันนี้สามารถเล่นผ่านจอเหมือน
เป็นระบบสัมพันธ์นะครับ
มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ
ไม่ดอกเท่าไหร่ ดอก6 นิ้ว2 ดอกครับ
เช้าก็เมาเย็นก็เมาชีวิตเรารักแต่สุราไม่มีหรอกแฟนไม่มีภรรยาแต่สุราเป็นเพื่อนคู่ใจ
บลูทูธป่ะ
ยามจะนอนก็ไม่รู้กอดใครยามหนาว หลับไปเช้าวันใหม่ ลุกมาเมา
ประมาณหมื่น
เย็นก็เมาชีวิตเรารักแต่สุราไม่มีหรอกแฟนไม่มีภรรยามีแต่สุราเป็นเพื่อนคู่ใจ แต่ละลมลมตกแล้วมานั่งยกแก้วแล้วเมากันอีกแล้วเล่าเรื่องกันฟังเรื่องทุกข์สุขเล่าเรื่องความหลังอะไรจะฟังก็
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาเดินคลองถมในช่วงตอนประมาณ 3-4 โมงนะครับ ผมจะมาอัปเดตคลองถมเซ็นเตอร์นะจริงแล้วตรงนี้เป็น คลองถมในตอนช่วงกลางคืนตั้งแต่วันเสาร์นะ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นวันอาทิตย์ก็ยังไม่เลิกเลยนะ คือเขาก็จะมีมาตั้งแต่คืนวันเสาร์ครับ อาจจะยาวมาตั้งแต่โน่นนะแต่บางคนเขาก็เปลี่ยนกะกันนะ คือจากตรงจุดนี้แล้วก็ จะเปลี่ยนเป็นช่วง กลางวันนะครับอีกช่วงหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินตลาด คลองถมเซ็นเตอร์นะครับตรงที่ขายเครื่องเสียงนะครับ ผมก็ไม่ได้มาตั้งแต่หลังตรุษจีนแล้วนะ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพ ผมเองก็ตะลุยเยอะเกินไปในช่วงตรุษจีนนะครับ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้างขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย ร้านตรงนี้ผมก็มา ล่าสุดนะ ร้านจักรยานตรงนี้นะครับร้านเฮียเขา จักรยานดัดแปลงนะครับตรงนี้ ก็รับชมคลิปได้ทาง YouTube นะ แล้วก็ด้านในนี่ก็จะเป็น พวกโมเดลญี่ปุ่นนะกลางคืนนะครับช่วงนี้ ถ้ากลางคืนก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับต้องมาเดิน แนะนำให้ท่านที่ ชอบมาเดินในช่วงกลางคืนนะครับ ก็มาเดินได้ในช่วง ประมาณทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกที่หนึ่งนะ เป็นตลาดกลางคืนนะครับก็มีของให้เลือกมากมายนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทะลุ ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็เข้าไปใน คลองถมเซ็นเตอร์นะครับผมอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะ เพิ่งจะฟื้นไข้นะครับ มีเสมหะในหลอดลมเยอะเหนื่อยเลย เนี่ยครับคือเข้าตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็เป็นย่านคลองถมนะ ถ้าท่านใดที่เคยมาบ่อยๆก็จะรู้นะครับ ผมเดินทะลุ <coughs> เข้าซอยนี้นะ ซอยที่มีหลอดไฟ LED เยอะๆนะครับ มาดูว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงดูเหมือนเงียบๆไปนิดนึงนะ เพราะว่าผมมาค่ำเกินไปก็ไม่รู้นะครับ ประมาณ 3 โมงนะ3 โมงเย็น ค่อนข้างจะเงียบนิดนึง ก็เป็นธรรมดานะครับ ถ้าเป็นในช่วงเทศกาลก็จะมีคน คึกคักแล้วก็ คนมาเลือกซื้อเครื่องเสียงนี้ก็เยอะนะครับแต่ว่าช่วง หลังจากนี้ก็อาจจะเบาบางบ้างนะครับก็จะไป คึกคักก็ในช่วง เดือน ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศแล้วกันนะครับผม เนี่ย ร้านที่ผมเคยมารีวิวส่วนมากก็จะเงียบๆลงนะครับ <coughs> หรือว่าอาจจะมาซื้อในช่วงเช้าแล้วก็ไม่รู้นะ เนี่ยครับลำโพงบลูทูธลำโพงเชื่อมต่อต่างๆนะ ต้องยกให้ที่นี่นะเมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยได้มารีวิวนะตรงนี้ เพราะผมคิดว่าลำโพงประเภทนี้ก็ มันเป็นลำโพงอเนกประสงค์นะครับคืออาจจะ ต้องบอกว่าคุณภาพก็อาจจะไม่ค่อยทนทานได้ยังไงนะผมไม่แน่ใจนะครับคืออาจจะอยู่ที่แบรนด์ด้วยนะ คือบางคนก็เอาไปใช้งานชั่วคราวนะครับ คือไม่ต้องคิดมากนะครับคือว่า ราคาประมาณนี้เราก็ซื้อไปฟัง แล้วก็พังก็ไม่ต้องเสียดายนะ ครับนี่ ลำโพงบลูทูธ ลำโพงเชื่อมต่อนะครับต่างๆใช้ไมค์ของส่วนมากจะเป็นของเชอร์แมนนะ เนี่ยเป็นของเชอร์แมนนะครับ อ้าว มาเจอเขาแสดงงิ้วพอดีเลยครับ ตรงนี้เขามีงิ้วพอดีเลย อ๋อตรงนี้มีศาลเจ้านะครับเขาเลยมีงิ้วตรงนี้นะ โอ้โห มีงิ้วพอดีเลย ตรงนี้มันมี เขาเรียกอะไรอะ ศาลเจ้าตรงนี้ครับ นะ ก็เลยมีงิ้วมาแสดงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดินดูทั่วๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเครื่องเสียงก็ไม่ค่อยจะคึกคักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมย้อนมาดูอีกทีนะครับ อันนี้ส่วนมากผมไม่ค่อยจะเดินมาทางนี้นะ เดี๋ยววันนี้พาเดินเข้ามา ซอยตอกซอกซอยข้างในก็ ยังไม่ต้องเดินเข้าไปเดินอ้อมๆแล้วกัน เพราะว่าตอกมันเยอะมากตอกซอยเยอะ ซอยเล็กซอยน้อยเนี่ย เขาเรียกลำโพงเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ฟังใส่โทรศัพท์ ใส่ มือถือเดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟก็ได้นะครับชาร์จแบตเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ถือว่าราคาไม่ต้องซ่อมกันแล้วกันนะ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ เชื่อมต่อต่างๆก็ จะทันสมัยขึ้นนะครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านคลองถมนะ บางคนบอกว่าคลองถมเซ็นเตอร์มันอยู่ตรงไหนนะ ก็จับ GPS มานะครับ คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลองถมอาจจะมีอยู่ทั่วไทยนะแต่คลองถมต้นตำรับก็คือคลองถมในกรุงเทพนี่แหละ นะครับอันนี้อยู่ในเขตของ เขาเรียกอะไรตรงนี้สัมพันธวงศ์หรือเปล่า คลองถมเยาวราชนะครับอันนี้มาด้านหลังนะ ผมอ้อมมาด้านหลังแล้ว มาอัปเดตของถมเซ็นเตอร์นะครับ ผมว่าจะ นำเสนอร้านเครื่องเสียงนะเดี๋ยวเข้าไปดู วันนี้พาเดินเลาะๆก่อน คลองถมมันก็แบบจิปาถะนะครับพูดง่ายๆก็คือ มีสารพัดเลย อุปกรณ์รถยนต์นะครับนี่ จักรยานไฟฟ้านะครับนี่ มีนะครับ ร้านแถวนี้ผมมารีวิวแทบทุกร้านแล้วนะครับ อันนี้คือตรงที่เขาทำใหม่นะ ทะลุมาตรงนี้นะครับ คือ <coughs> บางคนมาเดินทำไมเมื่อก่อนคลองถมอาจจะเป็นของ นำเข้าที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะเดี๋ยวนี้ผมว่า มันพัฒนาขึ้นนะครับ ทุกอย่างก็ถือว่ามาตรฐานนะครับนะ หลอดไฟ LED แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ เนี่ยกล้องวงจรปิดต่างๆนะครับราคาไม่แพงนะ เครื่องกรองน้ำนะครับ อุปกรณ์เสริมรถยนต์นะครับหลอดไฟ LED เนี่ย
ฮัลโหล1 2นี่เอโก้มาอยู่ข้างหลังครับผมฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9จ้ะโอเคนะพี่นะนี่
นะครับ
volume ไมค์ฮัลโหล1นี่ volume เพลง
อันนี้ก็มาลองใหม่ลอง
ใช่
เสียงกันนะครับ
โอ้อันนี้ volume ไมค์ จ้ะจ้ะ อันนี้ก็คือข้ามเพลงหยุดเพลงธรรมดาจ้ะ
นะครับเดี๋ยวผมมาดูร้านนี้แล้วกันนะครับ ร้านนี้ผมมาถ่ายประจำสวัสดีครับ เอาโชว์เสียงหน่อยเร็ว โอเคสวัสดีครับ นะครับอันนี้ก็มาซื้อมาลองนะครับมีทั้ง ไมค์ในตัว แถมไมค์2ตัวนะครับ ไฟแบตไฟบ้านไฟรถยนต์นะครับ ระบบการเล่นฟังก์ชันต่างๆก็จะค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล 1 2
ใจของฉันให้ตื่นตอนเช้าทุกวัน อาหารเตรียมชุด
เจ๊ช่วงนี้เป็นไงบ้างการขายช่วงหลังตรุษจีนมา
ช่วง หลังตรุษจีนก็เงียบๆลงมาหน่อยค่ะค่ะ
อ๋อก็จะไปบูมช่วง
ใกล้บูมตอนช่วงสงกรานต์ใช่ค่ะสงกรานต์จะขายดีค่ะพวกตู้
สงกรานต์ อ๋อครับก็ช่วงนี้ก็อาจจะเบาๆหน่อยนะ
ใช่ค่ะเบาๆลงไปหน่อย
ครับผม
หาตังค์กันก่อน <laughs> หาตังค์ก่อน
อ๋อครับ ช่วงนี้ก็จะเบาๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เทศกาล ตรุษจีนนะครับผ่านไปนะครับ เดี๋ยวใกล้สงกรานต์นี้ก็อาจจะคึกคักนะครับช่วงนี้ก็ จะเงียบหน่อยนะครับ นะครับด้านในนะครับเดี๋ยวไปดูนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นพวกpower mixer นะครับ mixer ต่างๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็แอมหน้าลายของซาวมิลานนะครับ 5.1 2.1 นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลัง ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเทศกาลตรุษจีนผ่านมาก็อาจจะเบาๆนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ส่วนของคลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ ส่วนอื่นก็จะเป็นอยู่ในเขตพื้นที่ของคลองถมพลาซ่านะครับคลองถม หลายคลองถมนะ คือคลองถมเซ็นเตอร์ก็จะ เย็นหน่อยนะครับไม่ร้อนนะตรงนี้ เหมือนเขามีแอร์กว้างๆนะครับ ก็ มาเดินเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับผมจะมาประมาณ ช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับอาจจะมาอีกที่หนึ่งนะ นี่ครับ โอเคครับวันนี้ก็จบคลิปนะครับ คลองถมเซ็นเตอร์นะครับผม